อย่าตีเอ้อซา ทน ทน ทนไว้ เส้นหลังเจ้าจะไปหรือไม่ไป อย่ามองข้ามความกรุณาของพระองค์ ขอบพระคุณฝ่าบาทแทนข้าด้วย แต่ข้าจะไม่จากไปจนกว่าเจิ้งถัวจะถูกทำลาย เจ้ากำลังพยายามต่อต้านพระราชฎีกาอยู่งั้นหรือ แม่ทัพไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งของกษัตริย์เมื่อเขาไม่อยู่บ้าน ไม่ใช่ว่าเจ้าไม่ยอมรับ แต่เจ้าแค่จะโยนพระประสงค์ของฝ่าบาททิ้งไปทันทีที่ออกจากเมืองหลวง ถ้าเจ้าอยากจะตายก็แล้วแต่เจ้า เมื่อถึงเวลาก็อย่ามาขอให้ข้าช่วยเจ้า ในเรื่องส่วนตัวของข้า ข้าจะไม่ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหญิงเด็ดขาด ไอ้สารเลวนั่นกำลังพูดถึงคดีของเหอวู่ ข้าไม่ได้สัญญากับหนิงเหยียนว่าจะปล่อยให้เฮยซุยไทยแตะต้องเขา บนผนังป้อมปราการ รายงานหนิงเจียวออกไปแล้วแต่เส้นหลังไม่ได้ออกไป ฮ่า นี่ไม่ใช่ว่าหนิงยวนเซียนมอบตำแหน่งขุนนางเจิ้งหยวนให้กับข้าโดยเปล่าประโยชน์ไม่ใช่หรือ แต่เขาก็ยังช่วยเส้นหลังไม่ได้ ไม่เพียงแต่เขาสูญเสียภรรยาไปเท่านั้น แต่เขายังจะสูญเสียกองทัพของเขาไปด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ดี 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 เครื่องยิงหินพร้อมหรือยัง รายงานนายท่าน เครื่องยิงหินยักษ์ทั้ง สิบสาม เครื่อง ถูกถอดแยกชิ้นส่วนออกหมดแล้ว และสามารถประกอบใหม่ได้ภายในสองวันขอรับ เอาล่ะ อีกสองวันเราจะได้ต่อสู้เด็ดขาดกับเส้นหลาง ยึดทางแยกไล่หนู สองพัน ตัวของเขาไปยังพื้นที่โล่ง และฆ่าพวกมันให้หมดสิ้น เส้นหลางเจ้าสารเลวตัวน้อย เจ้าจะต้องพังพินาศแน่ นายท่านมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น โรคไข้ทรพิษระบาดในกองทัพของเราแล้ว เกิดขึ้นได้อย่างไรกัน โรคไข้ทรพิษแพร่ระบาดได้อย่างไร หากไม่มีแหล่งแพร่เชื้อ มีกี่คนที่เป็นโรคไข้ทรพิษ เกือบร้อยคนขอรับ มีทหารเพียงหลักสิบที่ติดโรคไข้ทรพิษ ตราบใดที่เราฆ่าพวกเขาทั้งหมดทันเวลา และแยกผู้คนที่พวกเขาสัมผัสออกไป โรคระบาดก็ควรจะถูกควบคุมได้ ฆ่าทหารที่ป่วยเป็นไข้ทรพิษทั้งหมดแล้วเผาพวกเขาซะ แต่นายท่านขอรับ มีคนติดเชื้อไข้ทรพิษอยู่ทุกค่ายเลยขอรับ แยกพวกเขาออกไม่ได้เลย ระยะฟักตัวของไวรัสไข้ทรพิษโดยทั่วไปแล้วจะอยู่ประมาณ สิบ วัน แม้ว่าจะมีผู้ป่วยเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวมาก่อน แต่ผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการรักษาเหมือนโรคหัดธรรมดา จนกระทั่งเมื่อวานนี้เมื่อเกิดการระบาดครั้งใหญ่ในกองทัพ จึงได้ดึงดูดความสนใจจากแพทย์ของทหาร แพทย์ทหารเหล่านี้ฉลาดพอที่จะไม่ยอมแพร่ข่าวต่อสาธารณชน แต่รายงานเรื่องนี้โดยตรงต่อเจิ้งถัว มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ย เส้นหลางนี่คงจะเป็นแผนชั่วร้ายของสัตว์ร้ายอย่างไอ้เจ้าเส้นหลางนั่นแน่ ไม่ มันไม่ใช่เส้นหลางแต่เป็นซูหนาน ว่าแล้วเชียวทำไมเขาถึงมอบปราสาทให้กับข้าอย่างง่ายดาย ข้าระมัดระวังพอสมควรแล้ว แต่ข้าก็ยังติดกับ ตามที่แพทย์ทหารบอกเกรงว่าทุกคนในค่ายคงจะติดเชื้อไปแล้ว โชคดีที่ท่านพ่อและข้าได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้ทรพิษแล้ว แล้วจะมีคนตายกี่คน หากอยู่ในรัฐเชียง ผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากอยู่ในค่ายทหารไปเย่กวน ผู้เสียชีวิตประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามในคฤหาสน์ของเจิ้นหยวนมียาเพียงพอ และสภาพแวดล้อมในการพักผ่อนก็ดีกว่า น่าจะอยู่ได้ครึ่งหนึ่ง ตายครึ่งหนึ่งงั้นหรือ หากข้ายังมีทหารอีกหนึ่งหมื่นนาย มันก็เพียงพอที่จะป้องกันคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวนแล้ว และมันจะยากสำหรับหนิงหยวนเซียนที่จะยึดครองสถานที่แห่งนี้ แต่ภารกิจที่เร่งด่วนที่สุดคือการฆ่าเส้นหลังทันที มิฉะนั้นสัตว์น้อยตัวนี้จะใช้ประโยชน์จากความเจ็บป่วยของทหารและสร้างปัญหา เมื่อพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้จะเป็นเรื่องยุ่งยาก อย่าบอกข่าวนี้กับใคร บอกทหารว่าเขาเป็นโรคอิสุกอิสัยหรือหัดก็พอ ขอรับ สะสองวัน ไม่ พรุ่งนี้จะต้องติดตั้งเครื่องยิงหินให้เสร็จ ไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกช่างนี้ให้หมด พวกมันเป็นคนเจ้าเล่ห์และเจ้าเล่ห์ทั้งนั้น ขอรับ พรุ่งนี้เรามีเวลาต่อสู้กับเซินหลางเพียงวันเดียว เราต้องเอาชนะไอ้สารเลวตัวน้อยนี้สิ้นซาก ภายใต้มีดของคนขายเนื้อ ความก้าวหน้าในการทำงานของช่างฝีมือนับร้อยเหล่านี้ก็เร็วขึ้นมากจริงๆ วันรุ่งขึ้นเครื่องยิงหินจำนวนสี่เครื่องจากทั้งหมดสิบสองเครื่องก็ถูกติดตั้งเสร็จสิ้น เจิ้งถั่วนำกองทัพห้าพันนายเข้าโจมตีเซินหลางด้วยตนเอง มีเพียงถนนสายเดียวเท่านั้นนอกปราสาทซึ่งไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ถนนสายนี้กว้างประมาณ เจ็ดแปด เมตร และสามารถรองรับเครื่องยิงหินได้เพียงสองเครื่องเท่านั้น เซินหลางเสร็จแน่ กองกำลังของเจ้าแน่นขนาดมาก ถ้าโดนกระสุนนัดเดียวก็อาจจะสูญเสียหนักได้ เตรียมพร้อมยิง วีด เสียงนกหวีดงั้นหรือ ศัตรูกำลังล่าถอยอย่างรวดเร็ว พวกมันกำลังหลบหนีออกจากระยะเครื่องยิงหิน อะไรกัน ก้าวไปสามร้อยเก้าตั้งเครื่องยิงหินอีกครั้ง รีบๆหน่อย ขยับตัวส่วนที่ยังไม่ได้ติดตั้งเข้าไปเลย ขอรับ สองชั่วโมงต่อมา เครื่องยิงทั้งสองเครื่องก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง และมีการนำก้อนหินใหญ่มาวางทับบนเครื่องยิงอีกครั้ง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะยิง รายงานศัตรูกำลังล่าถอยอีกแล้วขอรับ เดินหน้าต่อไป ทันทีที่กองทัพของเจิ้งถั่วติดตั้งเครื่องยิงหิน เซินหลางก็ล่าถอย และวัฏจักรนี้ก็เริ่มซ้ำรอยอีกครั้ง หลังจากผ่านไปถึงห้าชั่วโมง เครื่องยิงหินก็ถูกยิงออกไปสี่ห้าครั้ง แต่ผลลัพธ์แทบจะเป็นศูนย์ ตลอดทั้งวันพวกเขาถูกเซินหลางล้อเลียน อย่างไรก็ตามนี่ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายของเจิ้งถั่วด้วย และเซินหลางก็ถูกขับไล่ไปยังพื้นที่เปิดโล่ง ตั้งค่ายพักแรม และพรุ่งนี้จะเป็นการต่อสู้แห่งการโอบล้อมและการทำลายล้างของเขา ท่านพ่อกองทหารที่เหลืออยู่ในปราสาทเริ่มรวมตัวกันแล้ว และพรุ่งนี้เราจะมีกองทหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย เออ หากเซินหลางไม่หนีออกไปในตอนกลางคืน เราจะล้อมเขาไว้พรุ่งนี้ หากเขาหนีเราจะตามล่าเขาในทันที เซินหลางเจ้าต้องพินาศแน่ นายท่านขอรับจำนวนคนไข้เพิ่มขึ้นอีกแล้วขอรับ ตอนนี้มีคนป่วยกี่คน เมื่อวานมีคนป่วยมากกว่าสามร้อยคน และวันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเป็นมากกว่า หนึ่งพัน คน และพรุ่งนี้คงจะมีมากกว่านั้นอีก ตราบใดที่เราอดทนต่ออีกคืนหนึ่ง และกำจัดเส้นหลังในเช้าวันพรุ่งนี้ ปัญหาก็จะได้รับการแก้ไข เจิ้งถัวได้จัดการให้แพทย์ทหารมาหลอกลวงทหาร โดยบอกว่าอาการนี้เป็นเพียงผื่น ไม่เป็นอันตรายและจะหายเองในเร็วๆนี้ แต่กองทัพยังคงอยู่ในสภาวะตื่นตระหนก กองทัพของเจิ้งถัวเจ้ามีไข้ทรพิษ เจ้ามีไข้ทรพิษ เจ้าเป็นไข้ทรพิษ เจ้าเป็นไข้ทรพิษ ณ กองทหารของเจิ้งถัว เจ้าเป็นไข้ทรพิษ เจ้าเป็นไข้ทรพิษ ไข้ทรพิษงั้นเหรอ เรามีไข้ทรพิษเหรอ ไม่ใช่ผื่นงั้นเหรอ ศัตรูนี่แหละที่มาทำลายขวัญกำลังใจของเรา เจ้าเป็นไข้ทรพิษ เจ้าเป็นไข้ทรพิษ แล้วไอ้เส้นหลางมันรู้ได้อย่างไรกันเนี่ย เห็นได้ชัดว่าทหารที่ข้าพามาไม่มีใครป่วยเลย ตัวหนามวางยาพิษไข้ทรพิษในอาหารและน้ำ ตอนนี้พวกเจ้าจะติดไข้ทรพิษกันมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเจ้าแต่ละคนกินอาหารและน้ำในคฤหาสน์หมดแล้ว ดังนั้นพวกเจ้าแต่ละคนจะต้องป่วย เจ้ารู้หรือไม่ว่าโรคไข้ทรพิษระบาดในรัฐเชียง เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครเป็นผู้รักษาชาวเชียง นั่นก็คือเส้นหลาง พี่น้องในกองทัพเจิ้งถัวเจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ไหม มันง่ายมาก เพียงแค่ถอดชุดเกราะออก แล้วโยนอาวุธออก มาหาเรา แล้วเราจะให้ยารักษาโรคไข้ทรพิษกับเจ้า ดูเหมือนว่าหลังจากกินสิ่งเหล่านั้นแล้ว เรื่องนี้จะเป็นจริงไหมนะ หรือจะเป็นไข้ทรพิษจริงๆ ทำไมข้าถึงรู้สึกคันนิดหน่อยนะ พี่น้องทั้งหลายอย่าหลงกลอุบายของเส้นหลาง สิ่งที่เจ้าเป็นอยู่ไม่ใช่ไข้ทรพิษเลย แต่เป็นเพียงผื่นธรรมดาเท่านั้น ถ้าเจ้าเป็นไข้ทรพิษ ทำไมข้าถึงไม่กลัว ทำไมข้าถึงไม่วิ่งหนี